สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ของย่าพา family นะคะ วันนี้พาน้องจีนมาช้อปปิ้งนะคะ เอาลองใส่ดู จะไปเที่ยวที่ชลบุรีแล้วนะคะ มาหาแว่นกันแดดนะคะ
โห
ป๊าดคักเดี๋ยววะ ลอง
ต้องสีสันสดใสนะจีน
นี่ข้างนี้ก็น่ารัก สีชมพูนี่
เนี่ย เนี่ยจีนนี่ มีอันนี้ขึ้นมาด้วยนี่
จะได้ไหมเนาะวันนี้ จะเลือกได้ไหมนี่วันนี้ เอาลองใส่ดู มันคือสิแนมเห็นหุงเออเปิดกันจังซี่
เอาอันนี้
เลือกดีๆ เลือกก่อน
อยากแล้ว
เอาอันนี้
เท่าไหร่กี่บาท
หนูเอาละ
เอาอยากได้ก็เอา เอาอันนึง ใส่ไว้ดีๆ ได้แล้วนะคะ เลือกเอาตัวนี้นะคะ โอ้ย เท่ค่ะเนาะบัดนี้เนาะ จะใส่ไปเที่ยวทะเลที่ชลบุรีนะคะ
ไม่ต้อง
อาทิตย์หน้าก็จะลงไปหาพ่อกับแม่ที่ชลบุรีแล้วนะคะ น้องจีนนะคะ สุดยอด โอเค ถือไว้ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ ถือไว้ก่อนค่ะ ได้ไอศกรีมนะคะ อันหนึ่ง พูดค่ะ นู่นนู่น หรือจะเพิ่นจะขี่รถมานี่ไหมคะ ภารกิจลุงเสือวันนี้นะคะ พามาซื้อตู้เย็นนะคะ กับภาษานะคะ กลับแล้วค่ะ ยังบ่แน่นบ่ ถึงบ้านแล้วนะคะ ลุงเสือ พาไปซื้อตู้เย็นนะคะ ก่อนกลับกกอกนะคะทำหน้าที่พี่ชายก่อนนะคะ
เอาสิมาคือมาถ่ายคลิปเอาสมาถ่ายแล้วนี่
ได้ทั้งหน้าข้างหลังวะ
ถ่ายแม่ถ่ายแม่
ภาพยังไหนทางหาทางหลังเดี๋ยวจังโจมลงไป
นั่นได้อยู่ โทรศัพท์ก็ฮ้อนฮ้อนเลยเด้
ถ่ายเอาแม่ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้คนจะถ่ายเอาเลย
กินกาแฟอยู่เขาจะไปตั้งไว้ใส่ตั้งถอดข้างในเลยบอก
อืมไปค่ะต้อนรับสู่ช่องมีเสือภาษา
เลย เอาลงก่อนบอกให้ย่อไปเลย
โอ้ไหวอยู่บ่สองคน
ไปเลย
ย่อไปแล้ว
เกือบปาดสิ
เพราะว่ากล้องนี่เพื่อรับประกันเพื่อมันบอกอันนี้ใส่บ่ได้
เอาไปไว้ดีๆ ไปไว้ทางในพุ่นเดี๋ยวอีโพสิเมียนเด้อ
ไอ้จีนแห่งจองล่ะ
บ่
บ่แพงเลยเนาะแบบ6-7 พันหมด
มันจะมีหลายยี่ห้อนั่นแหละ
7,000
บ่แพงเนาะ
สวยสวย อันนี้เครื่องเก่านอกไปแล้ว
เอาอันที่มันออกเลย
เก่านอกไปแล้วใช้ไม่ได้
ยังรู้จะเอาโฟมออก
ยังไปทางไหน
โอ้ลงเลย
ค่าโฟมแล้วโลกเป็นหยัง
นับเข้ามา
บัว
ตั้งแล้วออก
แม่นบ่
เยอะออกบ่
ยกยก มันยังคาอยู่ยกให้อีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวเด้อยกก่อน
เอาที่ออกยากเลยเอา
อยู่ในตู้นี่มีแก้วเด้อเบ้เด้อขอเอาเทลงหมดเลย ลูกเจ้าอย่ามาคว้า
7,000 บาทนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากรายได้จาก YouTube นะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ เดือนแรกขอบคุณมากนะคะ FC ที่สนับสนุนนะคะ ที่ชมคลิปนะคะ
ได้ละติ ได้ละติ
ได้ครึ่งหนึ่งของราคาตู้เย็นนี่แหละค่ะ เดือนแรก
ถูกไหม
ตู้เย็น7,000ละได้ครึ่งหนึ่งอะล่ะ
อืมใช่ก็มาได้ติ
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
ค่อยเป็นค่อยไปหลาย
หล่อหรอวะ
เป็นรอดเป็นรอด
งานบ่
เออ แมนโอเคพักให้มันเศร้าเมื่อยก่อน 2 ชั่วโมง
ซ้ำกันเนาะซ้ำกันกับเครื่องนี่แหละ
ค่อย
แต่ว่าตัวนี้มันสิใหญ่กว่า
เสียบปลั๊ก
เพราะตัวนี้มันมีขาตั้งนะที่จริงมันต่ำกว่าเนาะ
ตัวนี้มันมีขาตั้ง
แต่ว่ามันก็เลยสูง
นั่งก่อนนี้
อย่าปุ๊บเลย ติดปั๊บเลย
เดี๋ยวแล้วมันบ่เย็นอาทิตย์หนึง
ติดแต่มันติดอยู่แหละแต่มันเป็นการรักษาเครื่องนะ
เปลี่ยน